ประเทศไทยมีประชากร 64 ล้านคน ในจำนวนนั้นเป็นผู้ใช้แรงงานถึง 38 ล้านคน ดังนั้นผู้ใช้แรงงานจึงเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคม ใช่หรือไม่ ถ้าประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่คำนึงถึงเสียงของคนส่วนใหญ่ ผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ จึงน่าจะเป็นกลุ่มคนที่จะต้องมีอำนาจทางการเมืองมากกว่าคนกลุ่มอื่นๆในสังคม ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ แต่ทำไมคณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภา ผู้ใช้อำนาจอธิปไตย จึงเต็มไปด้วยคนส่วนน้อยผู้มั่งคั่งในสังคม แล้วผู้ใช้แรงงานที่เป็นคนส่วนใหญ่หายไปไหนล่ะ ทำไมกฎหมาย นโยบาย และมาตรการต่างๆของรัฐ จึงมุ่งไปสู่การปกป้อง รับใช้ผลประโยชน์ของคนส่วนน้อยที่มั่งคั่ง ขณะที่ผลประโยชน์ของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ถูกละเลยไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครอง ทำไมประเทศนี้นายทุนซึ่งเป็นคนส่วนน้อย จึงสุขสบายรวยขึ้นและรวยขึ้น ขณะที่ผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ กลับทุกข์ยากจนลงและจนลง แต่ทำไมในอีกหลายประเทศผู้ใช้แรงงานจึงมีสิทธิ์มีเสียงในทางการเมือง มีอำนาจต่อรองที่สูงกว่า ทำไมบางประเทศถึงกับมีรัฐบาลของคนงาน ทำไมในหลายประเทศ คนงานจึงได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับสวัสดิการที่ดีจากรัฐ ที่เรียกว่ารัฐสวัสดิการ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร ร่วงหล่นลงมาจากสวงสวรรค์หรือมาจากการประทานของพระเจ้าองค์ใด หรือเป็นเพราะความเมตตากรุณาของนายจ้างในประเทศเหล่านั้น เปล่าเลย แท้ที่จริงแล้ว ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเป็นผลมาจากการต่อสู้เรียกร้องของมวลผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้น ทำไมผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้นจึงประสบความสำเร็จในการต่อสู้ เหตุใดผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยจึงไม่ประสบความสำเร็จในการต่อสู้เพื่อปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ของมวลผู้ใช้แรงงาน คำตอบคือผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้นมีขบวนการแรงงานที่เข้มแข็งและเป็นเอกภาพ ทำให้พวกเขามีสิทธิ์มีเสียง มีพลังอำนาจในการต่อรองที่เข้มแข็งเพียงพอที่จะพิทักษ์ปกป้องผลประโยชน์ทางชนชั้นของตนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ไว้ได้ ขณะที่ประเทศไทยขบวนการแรงงานยังไม่เข้มแข็งและเป็นเอกภาพเพียงพอ คำขวัญที่ว่า กรรมกรจงรวมกันเข้า แล้วความฝันจะเป็นจริง เป็นสัจธรรมที่ใช้ได้ในทุกแห่งหนและทุกกาลสมัย ใช่แล้วมีแต่จะต้องรวมกันให้เข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวชัยชนะในการต่อสู้ในสงครามชนชั้นจึงจะเป็นของพวกเรา ในอดีตมีหลายยุคหลายสมัยที่ผู้ใช้แรงงานไทยรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งและเป็นเอกภาพและประสบความสำเร็จในการต่อสู้เพื่อประโยชน์ของมวลผู้ใช้แรงงาน แต่ผู้ปกครองเผด็จการกับบรรดานายทุนผู้ละโมบได้รวมหัวกันพยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายและแยกสลายขบวนการแรงงานไทยให้อ่อนแอและแตกแยก ผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ไม่เคยยอมจำนนกับการกำราบปราบปรามของรัฐและทุน พวกเขาลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสร้างขบวนการแรงงานที่เข้มแข็งอย่างไม่ขาดสาย แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามมากมาย คนหนึ่งล้มลงก็จะมีอีกหลายๆคนพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนหยัดสานต่อภารกิจนี้ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยที่ถือกำเนิดในปีพ.ศ. 2544 มีเป้าหมายที่จะฟื้นฟูขบวนการแรงงานให้กลับมาเข้มแข็งและเป็นเอกภาพ เพื่อต่อสู้เป็นปากเป็นเสียงปกป้องผลประโยชน์ให้แก่ชนชั้นแรงงานและสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ แม้วันนี้เราจะยังไม่บรรลุเป้าหมายในการสร้างความเข้มแข็งและเป็นเอกภาพให้ปรากฏเป็นจริง แม้วันนี้เสียงของเราจะยังดังไม่เพียงพอที่จะบอกให้สังคมนี้ได้รับรู้ถึงปัญหาที่แรงงานเผชิญอยู่ แม้วันนี้พลังของเราจะยังไม่มากพอที่จะหยุดยั้งการกดขี่เอารัดเอาเปรียบมวลผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ได้ แต่พวกเราจะไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ตลอดไป อนาคตของมวลผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกๆคน ขอพี่น้องมาร่วมกันปฏิบัติภารกิจทางประวัติศาสตร์เพื่อร่วมกันพลิกโฉม คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยให้เข้มแข็งเป็นเอกภาพเพื่อสามารถทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ให้มวลพี่น้องผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ได้อย่างแท้จริง